บริษัทมาดามเกตกางแผนลุยการตลาดต่างประเทศ พร้อมเปิดตัวสินค้าใหม่ฮาวาซาแอตตาคิวเทนผลิตภัณฑ์แอตตาแซนทีนที่เน้นเรื่องการชะลอวัย เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพที่ไม่มีเวลา อยากดูดี โดยมีศิลปินหนุ่มหล่อเอไชยามิตรชัยเป็นพรีเซนเตอร์เจาะกลุ่มคนรักสุขภาพ ซึ่งบริหารงานโดยคุณเกตกนกสนิทนาม กรรมการผู้จัดการบริษัทมาดามเกตจำกัด และบริษัทไนทเวนตี้เอทจำกัด ซึ่งฮาวาซาแอตตาคิวเทนเป็นแอตตาแซนทีนที่เน้นช่วยเรื่องการชะลอวัย ด้วยสารสกัดสุดพรีเมียมที่นำเข้าจาก สาม ประเทศ ตอบโจทย์สำหรับคนอยากดูแลตัวเองไม่อยากทานอาหารเสริมหลายตัว เพราะฮาวาซาแอตตาคิวเทนรวมทุกอย่างที่ช่วยเรื่องการชะลอวัยมาให้ในหนึ่งกระปุกค่ะ
จริงๆ วันนี้เป็นการเจอกันแบบเต็มตัวครั้งแรกค่ะ เป็นการถ่ายโปรไฟล์ครั้งแรกค่ะ หลังจากที่เรามีการดีลกันไปเป็นปีค่ะ กว่าจะได้มาร่วมงานกันวันนี้นะคะ
ครับ เพราะว่าจริงๆผมอะรับเป็นพรีเซนเตอร์ก่อนที่จะรับเนี่ยมาดามก็โทรเข้าไปบอกว่าพี่เอหนูทำสินค้าตัวหนึ่งก็เลยถามไปก่อนว่าคืออะไรตัวอะไรนะครับก็เลยมาตกผลึกที่นี่แอสตาแซนทีนตัวนี้นะครับจริงๆแล้วอะเรารู้อยู่แล้วแหละว่ามันต้องกินขอเวลาก่อนนะมาดาม
ใช
ส่งของมาให้พี่เอก่อนนะครับแล้วก็นี่ก็เป็นคนที่แบบว่าพอจะกินนะเนาะเราก็ต้องไปเช็คไปไปทดลองก่อนนู่นนี่นั่นครับไปหาคุณหมอแล้วอะไรแล้วครับหมอครับทานได้ไหมปลอดภัยไหมนู่นนั่นกลัวกลัวเพราะว่าอายุก็ไม่น้อยแล้วอายุก็เยอะอยู่นะครับก็เลยบอกว่าทำออกมาตกผลึกมาเป็นตัวนี้ก็เลยปลอดภัยจนมาวันนี้ครับจริงๆแล้วนะผมอะรับเป็นพรีเซนเตอร์ได้ก็เลยประกาศตัวเลยว่าเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็เป็น
่
partner ของแบรนด์เรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ร่วมไปแล้ว
ภาพมันชัดมากค่ะว่าต้องเป็นเอไชยาเท่านั้นสำหรับสินค้าตัวนี้ คือด้วยความที่ภาพลักษณ์ของพี่เอค่ะ เป็นคนที่ดูแลสุขภาพค่ะ และเราก็มั่นใจในตัวสินค้าของเราว่า ถ้าพี่เอได้ทานเนี่ย จะต้องรู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงได้จริง มันชะลอวัย มันลดอายุ แล้วมันทำให้หน้าใสหน้าเด็กขึ้นได้จริงค่ะ แล้วหลังจากทานก็คือนี่เลยค่ะ ภาพแบบนี้เลยค่ะ ได้แบบนี้เลย
จริงๆอะนะครับเนี่ยประมาณเกือบปีแล้วนะที่พี่ได้รับไปอะครับแล้วอย่างวันนี้ฮะเห็นผลชัดๆเลยนะมาถึงแล้วอะช่างเขาก็จะสังเกตว่าพี่เอหน้าพี่เอผิวเรื่องผิวเรื่องหน้าอย่างเงี้ยครับคือมันชะลอวัยได้จริงๆมันชะลอวัยได้จริงๆมันคือการดูแลจากภายในสู่ภายนอกเลยครับ
ระดับเซลล์ค่ะ
ระดับเซลล์มันปรับเซ่
ใช
ลล์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเลือดฝาดในตัวเราอะครับมันก็แบบเหมือนสมบูรณ์นะฮะแล้วนวัตกรรมของเขาที่ที่ใช้มา ที่มามันจะเป็น
เป็นพี
พี แคป
แคป ใช่ค่ะ คือเม็ดแคปซูลของเราเป็นเจ้าแรกแล้วก็เจ้าเดียวในประเทศไทยที่
พีแคป อืม
สารสกัดของเราจะสามารถดูดซึมได้ดีกว่าทั่วไปถึง สิบ เท่าเลยค่ะ
อืม แล้วแอสตาแซนทีนเนี่ยนะครับ จริงๆอ่ะเราจะรู้นะครับว่าหลายๆไปหลายๆที่เขากำลังเป็นที่นิยมมากๆเลย ที่ผมไปถามกับคุณหมอแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญ ก่อนที่จะรับขอโทษนะ ต้องบอกความจริง
<laughs> ค่ะ
ถามว่า แอสตาแซนทีนเนี่ยมันดียังไงครับคุณหมอพี่กินไปเลยแล้วมันจะช่วยชะลอวัย และยิ่งงานของเราอะครับ มันมันงานออกหน้าสื่อต้องดูแล
ใช่
จริงเหรอ จริงครับ เพราะว่าอะไรตัวพี่อะพี่เคยเจ็บจี๊ดมาแล้ว เดินเดินไปอะครับ เพราะว่าบางทีเราก็ปล่อยตัวบ้างอะไรบ้าง ก่อนที่จะมาเจอกับตัวเนี้ยนะครับ แก่จังเลย เล่นลิเกแก่มากอะไรอย่างเงี้ยครับ เจ็บนะ เจ็บมากๆเลย แล้วเพราะว่าจริงๆอะภาพลิเกของเราอะมันเคยมันเคยแต่งออกมาแล้วอะจนพี่เคยมีตอนนั้นอะจะหยุดคะจะหยุดเล่นลิเกไปเลยนะ จนแม่ต้องมาให้กำลังใจพี่อะบอกว่าใจเย็นๆก่อนลูกคนอื่นอายุมากกว่าเขาก็ยังเล่นได้เราต้องรักษาวัฒนธรรมเอาไว้ ได้ยินคำนั้นมาแล้วก็เลยมาเจอกับแอสตาแซนทีนเนี่ยตัวเนี้ย แล้วของเขาเนี่ยนะครับ มันอยู่ที่เทือกเขาหิมาลัย
ใช่ค่ะ ตัวแอสตาของเราเป็นแอสตาไซค่ะ
นำเข้า
คือจะไม่เหมือนแอสตาเซนทีนทั่วไปค่ะ
อืม
ตัวเนี้ยตัวสาหร่ายสีแดงที่เราใช้ค่ะ
อืม
ต้องนำเข้ามาจากต่างประเทศจากประเทศญี่ปุ่นแต่สาหร่ายตัวเนี้ยจะปลูกในบริเวณที่เป็นแหล่งน้ำบริสุทธิ์ของเทือกเขาหิมาลัยเท่านั้นค่ะ
อืม
ซึ่งมันจะมีความเข้มข้นสูงกว่าทั่วๆไป
อุดมไปด้วยแร่ธาตุว่างั้นดีกว่านะครับ
ใช่
วิตามินก็จะอยู่สูงมากๆเลยที่เขาไม่ค่อยเอามาใช้กันนะครับ
ใช่ค่ะ
มันมีหลายสถานที่นะครับ สาหร่ายแดงคุณต้องทำความเข้าใจด้วยนะ ไปเปิด Google ดูก็ได้ครับ มันมีหลายๆที่แต่มีอยู่ที่หนึ่งที่เขาเอามาเนี่ยฮะ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยคือเป็นที่ทั่วโลกเขายอมรับตัวท็อป
เป็น top เลยใช่ค่ะ
ก็เลยบอกว่าเออดี ดีจังเลย
ไม่ใช่แค่แอสตานะคะ ใส่ใส่ทั้งโคเอนไซม์ คิว เท็น จากญี่ปุ่นด้วยแล้วก็จะมีตัวคอลลาเจน
ใช่ครับ
แล้วก็วิตามินซีที่ไม่เป็นกรดไม่กัดกระเพาะจากอเมริกาด้วยค่ะ คือนำเข้าสารสกัดจากหลายประเทศเลย
ครับ ครับบางทีแล้วอะเราก็อยู่หน้าจอมานานนะอยู่กับสื่อมาเยอะมากเลย ตัวพี่เองเนี่ยเคยเขาเคยถามพี่ว่า เลิกลิเกไปเลิกนักแสดงไปจะไปเป็นอะไร แล้วพอดีเราอะมันมันมีมันมีช่องทางอะครับแล้วก็มาคุยกับน้องน้องน่ารักมากๆครับก็เลยบอกมาสิถ้าเกิดว่าหนูไม่รังเกียจพี่ก็เอามาร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วน้องน่ารักมากจริงๆพอได้ร่วมงานกันอย่างวันนี้ครับมาเปิดตัวมาถ่ายงานกันอย่างเงี้ยนะครับเรามีความรู้สึกว่าเหมือนทำกับครอบครัว
ใช่ ขอบคุณค่ะ
อุ่นใจ
ปีนี้เราตั้งเป้าตัว ฮวาซา แอสตา คิว เท็น ที่ หนึ่งล้าน หนึ่งล้านเซตค่ะ แล้วก็มี plan จะขยายธุรกิจไปที่ต่างประเทศด้วยค่ะ คือเรามี partner ทั้งในไทยแล้วก็ในต่างประเทศค่ะ
ครับ
สำหรับคนที่สนใจนะคะ สินค้าตัวนี้เริ่มมีวางจำหน่ายแล้วค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ทั้งใน Facebook ค่ะ Instagram อ่า Marketplace ทั่วไปค่ะ Shopee Lazada TikTok ค่ะ แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายที่มีกระจายอยู่ทั่วประเทศค่ะ
ครับฝากด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็แฟนๆของพี่เอชยามิตรชัยนะครับ ฮาวาซ่าแอตตา คิว เท็น ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าพี่ไม่ได้เป็นแค่พรีเซนเตอร์แต่จริงๆแล้วอ่ะพี่คือผู้ทดลองใช้จริง แล้วก็ทดลองมาแล้วเกือบปี ถึงได้วันนี้ครับประกาศแล้วว่าเออเรามั่นใจแล้วนะครับ แล้วก็สารสกัดเนี่ยมันได้ผลอย่างที่เห็นอยู่เนี่ยครับรูปลักษณ์ของเราผมต้องรักษาร่างกายเอาไว้ เพราะว่าจริงๆอ่ะเราใช้หน้าตาอยู่ทางหน้าสื่อด้วย
ใช่ค่ะ
หลายคนมีปัญหามากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของแก่ก่อนวัยก็ดี เพราะว่าการทำงานของคนเราต้องยอมรับอยู่อย่างนึงว่าบางทีมันส่งผลกับความเครียด พอเครียดมากๆเข้าอ่ะตีนกาก็มานู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเลยครับ ตัวเนี้ยมันได้ผลจริงเพราะอะไรรู้ป่ะ พอเรากินเข้าไปปั๊บแล้วครับ มันได้คือมันจากข้างในสู่ภายนอกออกมาเลย เพราะฉะนั้นมันมันมันได้ทั้งผิวได้ทั้งโอ้โห
ใช่ค่ะผิวหน้าฝ้ากระจุดด่างดำรวมถึงลดอายุในระดับเซลล์เลยค่ะ
ฝากด้วยนะครับทุกๆคนครับ ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังมองหาแอสตาแซนทีนอยู่นะครับ ตัวนี้ครับ ฮาวาซา แอสต้าคิวเท็น ครับ
ขอบ